สำหรับคันนี้นะคะจะบอกเลยว่าเรามีโปรมาให้สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้นะคะ จากราคาปกตินะคะ 378,000 บาทนะคะ เพียงคุณลูกค้าแจ้งว่าดูมาจากคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ 30,000 บาทนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่หจก.พงษ์เจริญบริการนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมรถตอนเดียวที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะยอดนิยมนะคะ แล้วก็สีค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ กับคันด้านหลังนี้เลยนะคะ คันด้านหลังนี้นะคะ ก็คือ TOYOTA HILUX REVO นะคะ เครื่อง 2.4 ปี 2016 นะคะ เป็นตัว J นะคะ ยังเป็นกระจกมือหมุนอยู่นะคะ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสีค่อนข้างมาไวไปไวมากๆนะคะ เราไปดูรายละเอียดรถรอบคันกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เริ่มมาดูรายละเอียดที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าที่ชุบโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟตาใสๆแบบนี้เลยนะคะ ดูกันต่อไปค่ะ ด้านหน้านะคะล้อหน้านะคะจะได้เป็นล้อกระทะขอบ 15 นะคะ ยางก็คือยางชายได้ยาวๆเลยนะคะ มาดูกันด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ข้างหลังก็คือก็จะได้เป็นกระทะบรรทุกนะคะ แล้วก็ล้อหลังขอบ 15 ค่ะ เสริมแหนบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยนะคะ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังคันนี้นะคะ ก็จะได้ไฟตาดวงใหญ่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พร้อมกับไฟเบรกติดฝาท้ายให้เรียบร้อยค่ะคันนี้นะคะ เราไปดูในส่วนของด้านในห้องโดยสารกันเลยนะคะ สำหรับตัว Revo คันนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นกระบะตอนเดียวนะคะ แต่ว่าเขาให้ออปชันมาครบๆค่ะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ เป็นสีดำนะคะ match กับเบาะหนังที่เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะแอร์แบ็กมีให้ซ้ายขวานะคะ ตัวเครื่องเล่นนะคะ ก็มีให้เรียบร้อยเลยค่ะ CD วิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ AUX USB ก็มีให้เรียบร้อยค่ะ ตัวกระจกคันนี้นะคะ เป็นกระจกมือหมุนนะคะ ตามที่บอกเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะบอกเลยว่าเรามีโปรมาให้สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้นะคะ จากราคาปกตินะคะ 378,000 บาทนะคะ เพียงคุณลูกค้าแจ้งว่าดูมาจากคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ 30,000 บาทนะคะ ก็เหลือนะคะ 348,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือว่าหากท่านใดนะคะที่ไม่มีเครดิตนะคะ ดาวน์น้อยได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่ม 6,300 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ที่ร้านของเรานะคะออกง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ เงื่อนไขไม่ยุ่งยากเลยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ สอบถามได้ที่ Line แอดด้านหน้านะคะ หรือว่าโทรมาด่วนๆได้ที่เบอร์ด้านหน้านี้ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย